สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชมวันนี้ในหัวข้อที่ว่า รู้ไว้ใช่ว่าตอนที่1วันนี้เสนอเกี่ยวกับสมุนไพรที่เราจะต้องมาทำความรู้จักกันแค่เกริ่นๆและก็ให้รู้ว่าลักษณะของกิ่งลักษณะของใบเขาเป็นอย่างไร และเอาไปทำอะไรในหัวข้อวันนี้ก็คือนะครับ รู้ไว้ใช่ว่ากับการบูรกับหัวข้อบำรุงกำหนัดนะครับ วันนี้สมุนไพรที่ผมจะต้องมาแนะนำกัน เราจะใช้กิ่งนะครับ และก็รากในการต้มดื่ม แต่นะครับถ้าเป็นเกล็ดการบูรเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่ในการที่จะมาบำรุงกำหนัดกับต้นไม้ชนิดนี้การบูรกับลุงโจสมุนไพร เราก็จะไปดูกันนะครับว่าสมุนไพรที่อยู่ข้างหน้านะครับ และอยู่ที่เราจะต้องมาแนะนำกัน เป็นสมุนไพรที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองจริงๆท่านผู้ชมและก็ต้องมาทำความเข้าใจกันกับสรรพคุณที่โอมากล้นกับวันนี้นะครับบำรุงกำหนัดนะครับ ในหัวข้อที่น่าสนใจนะครับมากมาย แต่ว่าหลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยเห็นต้นการบูรนะท่านผู้ชมเรามาสังเกตใบกันก่อนแล้วกันนะครับว่าใบเขาเป็นอย่างไรในการวันนี้รู้ไว้ใช่ว่านะครับ ใบเขาจะมีกลิ่นที่หอมนะครับ และเวลาเราขยี้หรือเคี้ยวนะครับ ก็จะเกี่ยวกับแก้อาการเหงือกอักเสบท่านผู้ชม อันนี้ก็คือนะครับกิ่งก้านสาขานะครับ แล้วก็ใบ เรามาทำความรู้จักกันกับกิ่งแล้วกันท่านผู้ชมนี่นะครับ ส่วนต้นเขานู่นนะครับ วันนี้แนะนำต้นที่โตพอสมควรนะครับ อันนี้ต้นนะครับลำต้น แต่ทีนี้นะครับวันนี้เราจะเสนอเกี่ยวกับกิ่งของสมุนไพรนี้อันนี้ก็คือลำต้นของเขานะครับ กิ่งนี้เขาจะไปเอาทำอะไรนะครับ กิ่งนี้ก็คือถ้าเราจะเอาไปต้มเกี่ยวกับสมุนไพรบำรุงร่างกายนะครับ เป็นสมุนไพรที่ช่วยกระตุ้นหัวใจและก็บำรุงหัวใจ แก้ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะท่านผู้ชมมิน่ามันถึงไปบำรุงกำหนัดได้ เราจะใช้กิ่งนะครับ ใช้กิ่งประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้กิ่งแห้งนะท่านผู้ชมไปตากแดดให้แห้งก่อน เราจะใช้ขนาดประมาณสัก 15-30 กรัม ในน้ำต้มดื่ม น้ำต้มเราจะใช้ประมาณนะครับ 1.5 ลิตรนะครับ เราจะกินก่อนอาหารตอนเช้านะครับ 20 นาทีก่อนอาหารตอนเช้า 20 นาที 1 แก้ว แล้วก็ตอนเย็นก่อนอาหารตอนเย็น 20 นาทีนะครับ เราจะกินอยู่ประมาณนะครับ สักประมาณ 2-3 วันเราก็หยุดสมุนไพรชนิดนี้ ห่างไว้สักวัน 2 วัน หลังจากนั้นเราก็สามารถต้มกินเพื่อบำรุงกำหนัดทำให้เลือดลมไหลเวียนดี เป็นสมุนไพรที่บำรุงธาตุควบคุมไฟธาตุในร่างกายนะครับ เลือดลมเราถึงไหลเวียนดีท่านผู้ชม และทำให้บำรุงหัวใจได้ด้วยนะครับ และทำให้หัวใจตรงนั้นนะครับ ไปกระตุ้นของการไหลเวียนของเลือดนะครับทำให้หัวใจไหลเวียนได้ดีนะครับ ก็คือเขาเรียกว่ากระตุ้นหัวใจทำงานได้ดีในการบำรุงกำหนัดนะครับบำรุงเรื่องบนเตียงนะครับ เราก็จะใช้กิ่งก็พอท่านผู้ชม ถ้าเราจะใช้รากเนี่ยมันก็จะหมดนะครับ ต้นก็จะตายเราก็ใช้กิ่งก็พอนะครับ ในการแนะนำวันนี้ ส่วนใบนะครับ เราก็เอาไปใช้ในการแก้อาการเหงือกอักเสบนะครับ อันนี้ก็สามารถเคี้ยวใบสดๆได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าในการใช้ที่เป็นเกล็ดของการบูรเนี่ยท่านผู้ชมเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ เราก็ใช้ประมาณ 2-5 กรัมนะครับ ในการต้มดื่มทานนะครับ น้ำก็จะประมาณนะครับ1 ลิตรนะครับ กินขณะอุ่นๆนะครับ ร้อนๆกึ่งร้อนนะครับ ก็จะเป็นสมุนไพรทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะครับบำรุงกำหนัดได้ดีกับสมุนไพรวันนี้รู้ไว้ใช่ว่านะครับ กับตอนที่ 1การบูรบำรุงกำหนัดได้อย่างชะงัดนักแล วันนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกันกับสมุนไพรการบูรนะท่านผู้ชมว่าเป็นอย่างไรและก็ใบเขาเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้โจก็จะมาเคี้ยวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า ใบของเขามีรสชาติเป็นอย่างไรหอมนะครับ แล้วก็ขึ้นจมูกไปเลยท่านผู้ชมกับสมุนไพรบำรุงกำหนัดนะครับ แต่สำหรับเคี้ยวใบวันนี้และก็แนะนำใบให้รู้จักกันว่าโครงสร้างของต้นนี้เป็นอย่างไรนะครับ นี่แหละก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ รู้ไว้ใช่ว่ากับการบูรชะงัดนักแลนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องลุงโจสมุนไพรนะครับผม